คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งใน stream ของผมนะครับใครอยากไปดู stream เต็มๆก็มาได้นะครับไป ลุย มา <coughs> เจ้าผู้มัวหมองที่โง่เขลา อ้าวไอ้นี่ ผู้ถูกเพลิงแห่งความทะเยอทะยานแผดเผา เอาว่ะ ยืนเหมือนเท่ เจ้าก็ทวินหาวงแหวนเอลเดนอย่างนั้นหรือ เฮ้ย พี่แกอย่างกับผู้ท่านเต่าว่ะ ว่าไงพี่ ผมดูจนติดไอ้คำคุณแล้วใช่ไหมถูกทาง <laughs> กูถามจริง <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทศพลด้วยนะครับผม จะต้องมีใครสักคนดับเพลิงของเจ้าที่แผดเผาอยู่นั่น เช่นนั้นตัวข้า อชูราต้องสาปโอ้โหอ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้มาดิไอ้หนุ่ม มาดิไอ้หนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้ย เอาปะล่ะ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ อุ้ย เสียจังหวะเลยว่ะ เอาอีก เอาอีกหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อุ้ย stamina หมด กินก่อนกินก่อนกินก่อน กินก่อนใจเย็นใจเย็น กินก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ไงล่ะ หลบก่อนฮะ นี่ไงล่ะอุ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น มาดิ มาดิ กระโดดฟัน เออ เอาอยู่เอาอยู่ ลูกน้องผมจะแตกแล้วนะ เฮ้ยได้อยู่มา เอาทำไมมัน อ๋อไอ้โหยมันเล่นไอ้มันเล่นเองว่ะ หลบครับพี่ ตายแล้วลูกน้องผมโอ้โหแล้วผมลืมปรับยามาว่ะลืมไปว่าเราจะใช้ยาอยู่ เฮ้ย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  อย่าพึ่งอย่าทำแบบนี้ เข้าใจไหม เออกูถามจริง หลบครับพี่ใจเย็น มาดิ มาดิ เออ มันมีก๊อกสองว่ะมันมีก๊อกแถม อุ้ยหลบ เออกลางอากาศ เรียบร้อยกลายเป็นเฝ้ารากมะม่วงเอาเถอะ โอ้โหหลบไม่ทัน อุ้ยอย่าพึ่งเอื้อเรียบร้อยเยี่ยมไปเลย เอื้อ 1 2 3เอื้อเรียบร้อยไปเฝ้ารากมะม่วงเหมือนเดิมครับผมไม่ต่างจากตอนแรกที่เล่นเลยรับไปคุณลำไยทัวร์ เฮ้ยทำไมมันกดใช้ไม่ได้วะ ไม่เป็นไร บอเป็นหยังบอเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันมีหาง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหกูถามจริง เฮ้ยเมื่อกี้ดี เอาไปซะไอ้หนุ่มหน้ามนคนหลายใจ มึงมา มึงกำลังจะตายในพันสามเฮ้ยเดี๋ยวกูจะตายเดี๋ยวใจเย็นพี่ ผมหมดละ มึงมา หมาตัวสุดท้าย อุ้ย โอ้โห เฮ้ยอย่า เยี่ยมไปเลยกูถามจริง ถูกผิดแค่ไหน แต่ก็นั่นฮะลองดู โอ้โหไอหนุ่มหน้ามน แน่ แน่ทีนี้นะพิ้ว หนี อุ้ย ยาวว่ะ อุ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นผมอยากฟันแล้วมันได้เลือดป่ะ อย่าพึ่ง ใจเย็น ไม่ได้แล้ว นี่ไปหนึ่งที แทงไข่หำอุ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวโดน YouTube แบน แทน อันท้ายแล้วกันโอ้โห ดาบมึงยาวมากมึงโกงกูมาก มึงดูดาบกู เฮ้ยอย่าเพิ่ง มีดาบไม่พอมีขวานด้วย มึงมีขวานแถมมาด้วยเหรอ เฮ้ยจับดิจับดิเอออย่างนั้นแหละ เฮ้ยเป็นไปได้ป่ะทุกคนเป็นไปได้ป่ะเพราะเป็นไปได้ป่ะ เป็นไปได้ป่ะ มาป่ะ ผมว่ามาอยู่ว่ะ เฮ้ยหลบหลบ จุกในอย่าพึ่งอย่ามาเฮ้ยอย่าตรงอื่นมีตีเนี่ยเออ นั่นแหละ ไปคุยกับเทพโลเกีย โอ้หมากูตายหมดเลย เฮ้ยสวยละดีละมา ขอแล้วนะ ขอแล้วเอ้ยอีกทีเดียวมึง ตายไปซะไอ้โง่ ข้าจะจำเจ้าไว้ผู้วัวหมอง ไม่ต้องมาจำ ไม่ต้องมาคุย ไม่ต้องมาพูดกับกู เหงื่อตกยางออกขนาดเปิดแอร์เนี่ย